ผมคือใคร พี่คงสงสัยใช่ไหมล่ะครับ ไอ้บ้าเมื่อกี้มันคือใคร ใช่แล้วครับ นั่นคือผมเอง สวัสดีครับ ผมนายสิทธิพร ยืนยง หรือชื่อเล่นชื่อมาร์คครับ อายุ 17 ปี ย่างเข้า 18 แล้วครับ ผมกำลังศึกษาในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวัฒโนทัยพายัพ จังหวัดเชียงใหม่ครับ โดยแรกเริ่มครับ ผมไม่ใช่เป็นคนเชียงใหม่ครับ เพียงมาแค่มาเรียนอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ โดยแรกเริ่มผมเป็นคนจังหวัดระยอง กับแม่ของผมก็ต่างย้ายมาทำงานและมาอาศัยอยู่ที่ภาคเหนือครับ พ่อแม่ผมก็อยู่พะเยา ส่วนผมก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนคนเดียวไปกลับทุกวันครับ โดยตั้งแต่เริ่มขึ้น ม.ปลายครับ ผมได้ทำการเรียนในแผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ครับ ผมได้รู้สึกสนใจแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นทักษะของผมอย่างหนึ่งเลย ก็คือผมชอบในวิชาคณิตศาสตร์และวิชาฟิสิกส์มากๆครับ โดยที่สองวิชานี้ครับจะเป็นตัวที่แบบเป็นคะแนนที่พุ่งกระฉูดมากกว่าตัวอื่นที่ผมเรียนมาเลยครับ อย่างชีวะหรืออย่างนี้ผมไม่ไหวจริงๆครับ วิชาอื่นอย่างเคมีหรืออะไรเงี้ยครับ ผมเป็นวิชาที่ผมชอบมากๆครับ เพราะว่ามันได้คำนวณ ได้ทั้งใช้ความคิดเชิงตรรกะ หรือว่าทักษะในการแก้ปัญหาต่างๆนะครับ แล้วผมรู้สึกว่ามันมีประโยชน์มากๆ ถ้าสมมติผมต้องการจะเข้าศึกษาในคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับ นะครับ ก็เป็นสภานักเรียนโรงเรียนวัฒโนทัยพายัพด้วยครับ ซึ่งผมชอบในการจิตอาสาแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นครับ ในการทำกิจกรรมต่างๆ ช่วยส่งเสริมแรงขับเคลื่อนต่างๆ แล้วก็ยังชอบทำกิจกรรมวิชาการอย่างนอกสถานที่ อย่างต่างจังหวัดที่ผมแบบได้สมัครค่ายต่างๆ เพื่อแบบเดินทางไปในสิ่งที่ผมชอบอย่างคณะวิศวกรรมศาสตร์ หรือว่าเป็นค่ายที่มันเกี่ยวกับสิ่งที่ผมชอบอย่างฟิสิกส์หรือว่าคณิตศาสตร์อะไรเงี้ย ผมชอบไปมากเลย เพราะว่าได้ประสบการณ์จากพี่ๆต่างๆ ที่แบบให้ความรู้แล้วก็connection ต่างๆด้วยครับ ข้อดีของผมนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบพูดแล้วเป็นคนที่พูดเก่งมากๆเลยครับ เวลาแบบอยู่กับคนที่รู้จักหรือว่ามีคนมาขอคำปรึกษาอะไรต่างๆครับ แล้วก็ผมเป็นคนที่สามารถจัดการ mindset แล้วก็ positive thinking มากๆเลยครับ ข้อเสียของผมเลยหรือเป็นข้อที่ควรปรับปรุงเลยครับ คือผมเป็นคนที่พูดคนจะไม่รู้เรื่องที่ใกล้จะถึงนี้ครับ อย่างเด็ก 69 อย่างผมนะครับ ผมต้องการที่จะศึกษาต่อในคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมเครื่องกลครับ ถ้าผมเรียนเครื่องกลเนี่ยครับ หรือผมเรียนจบเนี่ย ผมเนี่ยไม่มีทางอดตายแน่นอน มันมีความเท่ในตัว ทั้งเสื้อช็อป ทั้งรู้สึกว่าเป็นวิศวะคนแรกของตระกูลนะครับ มันเป็นอะไรที่น่าภูมิใจมากๆเลยครับ เลยอยากจะเรียนมันมากๆเลยครับ แล้วบวกกับความชอบของผมในวิชาที่ผมเลือกที่จะแบบ มันสุดยอดครับ ผมไม่รู้จะพูดยังไงดี สุดท้ายนี้นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกพี่ๆเลยก็คือ อยากเจอพี่ๆในค่ายมากๆเลยครับ แล้วก็อยากไปทำกิจกรรม อยากไปสั่งสมประสบการณ์ เจอกับพี่ๆก่อนที่ผมแบบจะขึ้นมหาลัยครับ เพราะมันใกล้จะรอบหนึ่งแล้ว ผมอยากเรียนวิศวะมากๆเลยครับ ยังไม่พอผมอยากได้เกียรติบัตรด้วย ผมอยากเอาไปใส่ในพอร์ตด้วย อยากจะยื่นที่นี่ด้วย พี่ๆช่วยผมหน่อยนะ <laughs> เจอกันครับพี่ ผมอยากจะไปเจอพี่ในค่ายมากๆเลยครับ บ๊ายบาย จะไม่หยุดพัฒนาในสิ่งที่ผมขาด และผมก็จะโชว์ในสิ่งที่ผมมีครับ